สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุรายามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ โภคะสัมปทา
หัมปติ กัตอัญชลี อันทิวรัง อะยาจทา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทางจังหวัดพิษณุโลก โดยการนำของท่านภูสิทธิ์ สมจิต ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ท่านผู้นำ ท่านญาติโยม อุบาสก อุบาสิกา ได้พร้อมจิตพร้อมใจในประการประกอบบำเพ็ญกุศล เรียกว่าเวียนเทียน เวียนประทักษิณ รอบองค์พระปฏิมา ณ พุทธมณฑลจังหวัดพิษณุโลกแห่งนี้ ปวัตตนสูตร พระสูตรว่าด้วยการหมุนล้อธรรมจักร ก็คือท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระสงฆ์รูปแรก ให้ความสำนึกให้จดสอน เดี๋ยวเราเมื่อใดก็ตามที่ใจ ก็ตามไปด้วย บริสุทธิ์ไปด้วย 45 เมตรนะ เป็นคำสอนที่พระพุทธองค์ใช้เวลาในการ 45 ปี แล้วในคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎกทั้งสามนั้น เมื่อย่นย่อแล้ว ให้เหลือ
อนุโมทนามัยครับ บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาสาธุพร้อมกันครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ภะคะวะโต ปุพพภาคนมการัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ So bhagavā anuttaro purisadammasārathi satthā opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, esa bhagavato sāvakaṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
อาจารย์ยังไม่จบเหรอ
ดอกไม้วางข้างบนได้เลยครับ สุดแล้ว เจ็บที่สุดแล้ว ข้างล่างได้เลยนะครับ เชิญครับ